วิธีการใครมีปวดขา ตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ง่ายมากนะครับ ทำแบบนี้เลย Keep breathing หายใจเข้าปกตินะ และทำเรื่อยๆ นะครับ อักเสบ มีอักเสบหัวเข่า หรือปวดหัวเข่า ปวดข้อเท้า ปวดเท้า หรือปวดหลัง วิธีนี้สำคัญมากๆ เลยนะครับ ทำแบบนี้ได้เลย ทำได้ทุกเวลา ทำได้ทุกที่เนาะ หายใจเข้าออกปกติตลอด ทำเรื่อยๆ นะครับ โอเค สเต็ป 2 try ต้องเปิด ปิด เปิด and ปิด อันนี้เรียกว่า micro exercise นะ micro ไม่ใช่ macro นะครับ <laughs> micro exercise โอเค ใครฝึกโยคะ บอกผมด้วยนะครับ